เฮ้ยแม่งมี sound
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับ TikTok ของเจมส์นะครับ วันนี้เราจะมา
เฮ้ย Happy birthday to you ใช่จะ Happy birthday ใครปะ
พี่เป๊กเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษ
ไม่ต้อง
ในเรื่องของการพูดอะไรก็ได้
อยู่แล้วเพราะตอนนี้เห็นไหมเสียงที่มานี่คือพี่เปิดลำโพงจากตรงนู้น
มันมีงานวัด
คือพี่บอกให้ทั้งรีสอร์ทตรงนั้นอะเปิดลำโพงมาให้รู้สึกมันก้องออกมาเลย อย่าให้แบบมีลำโพงแค่นี้มันเสียงมันไม่
ก้องกังวานเลย
surround
อ๋อไม่ชอบสงบไม่ชอบสงบสงบ
แม่งภาษาเขียน
แล้ว
รู้สึกว่ามัน
สัตว์ก้องกังวานเลย
โชว์ต้อง grand หน่อยลำโพงเล็กๆเลยไปเปิด
อย่างตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่เพชรบุรี
เราโอ้โหดีไหมดีไหมื
ค อเรามาจากเพชรบูรณ์แล้วเราก็มาที่เพชรบุรี
อ๋อดีไหมดีไหม
โอ้โหตอนนี้คือเห็นนะ
ไปเรื่อยอ่ะ
แล้วไปทำไมเพชรบูรณ์
ไปเรื่อยอ่ะ
ไปเยี่ยมไอ้เจส
ไอ้เจสไหน
อ๋อ อันนี้ชื่อเกต
ใช่แม่เจ๊กุ้ง
อ๋อ
เจกุ้งขายทอง เจกุ้งขายทองใครจะอยากได้
เห็นปะเห็นปะพูดไปเรื่อยปะ
เอางี้แล้วกัน
ใครจะอยากได้อะ
สมมุติถ้าเกิดว่าใครอยากเป็นเพื่อนกับพี่เป๊กเชิญเลยเพราะว่าเราจะไม่ละ
แม่งพูดเก่ง
เหลือไปสักคนเถอะนะ มาเป็นเพื่อนเรานะ จริงๆจริงๆเรารักกันนะทุกคนนะเจมเกตนะเกต
ไม่
ไม่อะ
ปิดแล้วปิดแล้วไม่เอา
ไม่เพราะคนแบบเนี้ยมันพี่เป็นคนมีเพื่อนเยอะ
เออ
ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเกิดมา33 ปี
เออ
แล้วก็ผมปรึกษาจากคุณพ่อด้วย
เออ
คุณพ่อผมเนี่ยก็เป็นคนที่เมื่อก่อนมีเพื่อนเยอะ
เข้าดีๆนะเข้าดีๆนะ
แล้วมาเดี๋ยวนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าเพื่อนเขาอะที่แบบพูดเก่งๆแบบพี่อะเป็นพวกคบไม่ได้สักคน
อ๋อ
ผมก็เลยผมทุกวันนี้ผมเลือก
ได้สักพักเมื่อกี้เหมือนมึงด่าพ่อเหมือนกันนะ
ฮะ
เพราะพ่อมึงเป็นเพื่อนเยอะนะ
ทุกวันนี้ผมเลยเลือก
เลือกคบคน
คบพี่
<laughs>